กิจวัตรทุกวันของตั๊กเนี่ยต้องดื่มกาแฟในตอนเช้าไม่งั้นจะง่วงเหงาหาวนอนและแน่นอนที่สุดต้องเป็นกาแฟ Showa Gold ตัวนี้นะคะที่ตั๊กดื่มถ้าใครติดตามคงจะรู้ว่าดื่มตัวนี้มาประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ มาดูกันนี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ชงกับน้ำร้อน หนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ หอมไม่จริง ยอมรับเลยว่าติดใจมากเลยนะคะ กับกาแฟฟรีซดรายที่เขาใช้ไฟเบอร์ครีมของ Showa Gold ซึ่งไม่เหมือนใครเลย ทั้งรสชาติความเข้มข้นความกลมกล่อมหอมละมุนแล้วก็ชงง่ายละลายเร็วด้วยค่ะ happy ทุกครั้งเลยนะคะที่ดื่มและด้วยความที่เขาใช้ไฟเบอร์ครีมจากน้ำมันมะพร้าวแทนครีมเทียมทั่วไปเพราะงั้นก็จะไม่มีไขมันทรานส์นะคะไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็แคลอรี่ต่ำเหมาะมากเลยกับคนที่ชอบดื่มกาแฟแต่ก็ยังอยากที่จะมีหุ่นดีดูแลหุ่นไปพร้อมๆกันแบบนี้ดื่มทุกวันเลยค่ะเรารู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงนะช่วงไหนที่รู้สึกว่าน้ำหนักตัวขึ้นนะตัวมันก็จะเบาพุงก็จะยุบลงและที่สำคัญเวลาไปกองถ่ายหรือไปออฟฟิศเนี่ยจะก็พกแบบซองนี้ติดกระเป๋าไปด้วย หอมอร่อยเข้มข้นตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะเขาแถมแก้วมงคลแบบเนี้ยเก๋เห็นไหมชื่อก็เป็นมงคลด้วยสุขดีมีสุขให้1ใบเพราะนั้นใครที่อยากได้กาแฟอร่อยอร่อยมีประโยชน์แล้วก็ได้กาแฟเก๋ๆสุขดีมีสุขแบบนี้ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะคะ Showa Gold กาแฟดีต้องมีติดบ้านค่ะ